It's Morphin Time สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk นะฮะกับการรีวิวของเล่นจาก Power Ranger นะฮะ แล้วก็ตามปกคลิปเลยนะครับ วันนี้ที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือสิ่งนี้ฮะ
When Billy found those coins.
What is that?
Is here. You five are the Power Rangers.
นี่ Power Morpher แล้วก็มาพร้อมกับ Power Coin นะจาก Power Ranger ภาพยนตร์ในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครเคยดูไปแล้วเนี่ย ก็จะรู้ความสำคัญของเข็มขัดแปลงร่างนี้นะฮะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปหาดูได้นะฮะ ก็มีทางน่าจะมีทางสตรีมมิ่งบางช่องอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็เนื้อเรื่องก็มีความทันสมัยมากขึ้นนะฮะ เป็นการเอาเนื้อหาจาก Mighty Morphin Power Ranger ของปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ย เอามาเล่าใหม่ในรูปแบบที่มีความทันสมัยมากกว่าเดิมนะฮะ ในรูปแบบภาพยนตร์นะครับผม จริงๆตามแผนเนี่ยเขาจะสร้างออกมาหลายภาคนะฮะ แต่ว่าผลงานของอ่าฉบับภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ถูกใจผู้สร้างเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ไม่ได้กำไรมากมายอะไร เผลอๆไม่ได้กำไรด้วยนะฮะ เขาก็เลยยุบไปแล้วก็จะเอามาสร้างใหม่อีกทีนะฮะ เพราะว่าทางสบันเขาขายให้กับทาง Hasbro ไปแล้วนะฮะ ก็ต้องมารอดูกันว่าภาพยนตร์ของ Power Ranger เนี่ยจะได้ดูกันในปีไหนนะฮะ ตามแผนเนี่ยเขาบอกว่าจะได้ดูกันในปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ก็ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะฮะ ซึ่งก็ต้องมารอดูนะครับว่าเราจะได้ดูตามนั้นหรือเปล่า แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะมารีวิวสิ่งนี้กันก่อนนะฮะ ก็รายละเอียดนะฮะก็จะมี Power Coin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของตัว Red Ranger จากปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ด้านหลังกล่องก็จะมีดีเทลรายละเอียดนะฮะว่า Morph into a Power Ranger นะฮะ แล้วก็มี Slide Refer to Active นะฮะ ก็จะเป็นการบอกว่าเล่นยังไงนะฮะ กับอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเขียนนะฮะ Morphin Grid Light and Sound นะฮะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อพลังของ Morphin Grid มีทั้งแสงและก็เสียงด้วยนั่นเองนะครับ <coughs> ขออภัยนะถ้าไอพอดีผมเป็นโควิดเพิ่งหายนะฮะยังมีอาการไออยู่บ้างนะครับผม อ่าจริงๆผมเคยแกะรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าคลิปมันดันโดนลบไปในช่วงที่ผมเคลียร์อ่าสต็อกวิดีโอที่อัดเอาไว้นะฮะ มันก็เลยทิ้งช่วงนานหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็มารีวิวให้ดูใหม่นะฮะ เพราะว่าเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการโดนดึงออกมาแล้วนะ เพราะว่าเราได้แกะออกมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมมันก็เลยจะดึงออกมาง่ายนะฮะ อันนี้ก็เสียบเข้าไปใหม่นะ แล้วก็มาดึงออกตอนนี้อ่ามีเสียงด้วยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นของเล่นราคาที่ แปลกนะฮะ ออกมาตอนแรกๆเนี่ยมีการฮือฮา พอควรนะฮะสำหรับสินค้า ของ Power Rangers สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเพราะว่าหน้าตามันแตกต่างจากตัวของ หนึ่งเก้าเก้าสาม เป็นอย่างมากเลยนะฮะทั้งที่มีการเอามาอะไรนะ ปรับปรุงให้มันพัฒนามากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ถ้าใครดู อ่า หนังไปแล้วเนี่ยจะเป็นการ spoil นะฮะเนื้อหาจะหลังจากนี้จะมีการ spoil เนื้อหาในนั้นบ้างบ้างนิดหน่อยนะครับผมก็จะรู้นะฮะ ว่าไอ้เข็มขัดอันเนี้ยในเรื่องเนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยนะเพราะว่า จริงๆมันเป็นเหมือนชุดเหมือนชุดอะไรนะถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยมีความคล้ายๆกับ Iron Man แล้วก็ผสมกับ Green Lantern นะฮะถ้ากับว่าชุดมันเป็น body เป็นชุดแบบ bio อะที่อยู่กับตัวนะฮะไอ้ตัวเข็มขัดอันเนี้ยแทบจะไม่ได้มีบทบาทอะไรเลย ในเรื่องนะฮะ ที่มีบทบาทจริงๆก็คือจะเป็นพวก power coin แบบนี้มากกว่านั่นเองนะครับ ก็ ลูกเล่นนะฮะเมื่อกี้มีเสียงเนาะลูกเล่นก็คืออย่างนี้ โยกทีหนึ่งจะมีเสียงแบบนี้นะฮะ พอโยกกลับก็จะมีการ ส่งเสียงไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองนะฮะ เสียงมันก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะเพราะว่าผมลองมาแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเสียงก็จะดับ ไปเฉยๆเลย <coughs> ที่เห็นก็จะมีความแตกต่างกันนี่เห็นไหมฮะ ตัวเข็มขัดนะเวลาเราโยกป๊าบ นี่มันจะหนีบเข้ามานะฮะตัว หนีบเหรียญ power coin นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา เล่นกับ power coin ให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นคู่มือนะครับผม ไม่เคยเปิดดูเลยก็เดี๋ยวลองเปิดดูสักหน่อยผลิตโดยบันไดนะฮะสินค้านี้ยังเป็นบันไดอยู่ นะครับเพราะว่า ตัวของสบานในตอนนั้นเนี่ย ยังให้บันไดเป็นผู้ผลิตสินค้าจาก Power Ranger ให้จนกระทั่งเขาขายให้กับ Hasbro นะฮะก็เลยหลังจากปี สองพันสิบเจ็ด มันเนี่ยก็กลายเป็น Hasbro เป็นผู้ผลิตของเล่นจาก ทาง Power Ranger มาโดยตลอดนะครับ นี่คู่มือก็จะบอกวิธีการเล่นนะฮะว่าเป็นการเอาเหรียญใส่เข้าไป แล้วก็สามารถติดกับเข็มขัดได้แต่ว่าผมคงไม่ได้ติดแบงร่างให้เพื่อนดูนะเพราะว่ามันไม่มีเข็มขัดให้เกี่ยวนะครับ แกะออกมา ก็จะได้เหรียญ Power Coin ออกมา ห้า อันนะฮะ น่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นเหรียญของ สีเขียวนะฮะ ทั้งทั้งที่มีการทิ้งปมของ อ่า สีเขียวหรือว่า Green Ranger เอาไว้แล้วในตอน จบของอ่า Power Rangers สองพันสิบเจ็ด นะฮะ โดยเหรียญจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นใครนะบิลลี่เขา ชวนเพื่อนไป เจสันนะครับไประเบิดเหมือง นะฮะ ก็เลยแล้วก็เจอกับคนอื่นเจอกับแซกเจอกับทีนี่เจอกับคิมเบอร์รี่นะฮะ แล้วก็ได้หยิบเหรียญที่มันมีการระเบิดแล้วก็ตกมา เขาก็หยิบกันไปคนละอันเนาะท่านตามเนื้อเรื่องนะครับ <coughs> เหรียญนะฮะหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะมีรูปของ ไดโนเสาร์อยู่นะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เสียงนี่ของอ่าไทแรโน เรนเจอร์หรือว่า Red Ranger นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Sabertooth Tiger นะฮะ หน้าตาก็จะ แปลกๆหน่อยนะฮะ แล้วก็จะเป็น Mammoth Ranger นะฮะ เห็นเนาะ แสงก็ไม่ได้นั่นมากนะครับ ก็จะมีเป็น Blue Ranger ก็จะเป็น ไตรเซราทอปนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเทโรแดกทิล นั่นเองนะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเล่าว่าทาง Power Ranger เนี่ย เลือกเอาสัตว์ในประวัติศาสตร์เนี่ย มาใช้นะฮะ ซึ่ง <coughs> ถ้าถามผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวก็คือมันมันไม่ make sense อะไรเลยนะฮะกับการที่ ทำไมมนุษย์ต่างดาวเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีที่แล้วต้องมาเลือกไดโนเสาร์บนโลกเป็นต้นพลังด้วยวะ แต่ว่า ก็ไม่ได้เป็นไรนะฮะ เขาว่ามันมีก็มันมีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน นี่นะฮะเป็นการ <coughs> ใส่เข้าไปได้นะครับ แบบนี้ แล้วถ้าเกิดเราโยกปิดก็ มันก็จะหนีบเหรียญแบบนี้นะฮะ สวย สวยนะ สวยมาก เท่ดี แต่ว่า เดี๋ยวมาดูดูลูกเล่นกันแล้วกันนะฮะ It's Morphin Time แค่เนี้ย เราใส่ถูกด้านเปล่าวะ ก็ถูกแล้วนะฮะ แต่มันไม่ค่อยเห็น เนี่ย ใช่ครับ มันมีลูกเล่นแค่นี้ <laughs> นะฮะ ต่อให้เราเปลี่ยนเหรียญไปนะฮะ <coughs> นี่นะฮะ เนี่ย เหมือนเดิมนะฮะ การที่เปลี่ยนเหรียญก็ไม่ได้ทำให้มีเสียงใหม่อะไรขึ้นมานะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมจะลองให้ดูว่ามันมี เอฟเฟกต์ที่ใส่เข้าไปแล้ว เห็นอะไรบ้างนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะ เนี่ย ลิสต์สุดท้ายนะฮะเป็น เทโรดักทิลนะฮะ ก็ครบแล้วทั้งห้าเหรียญแล้วก็ ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยในเหรียญนะฮะ การที่คุณมีเหรียญมันก็คือเพราะเหรียญมันไม่ได้มีอะไร พิเศษอยู่แล้วนะฮะถ้าดูอย่างนี้นะ มันเป็นแค่พลาสติก ใสๆนะฮะแล้วก็มีรูปของสัตว์ใน อดีตนะฮะแค่นั้นเองไม่ได้มีลูกเล่นมีชิปเชิบอะไรฝังไว้ทำให้การที่เราเปลี่ยนเหรียญไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปทำให้ เข็มขัดมีเสียงใหม่ๆอะไรขึ้นมานะแล้วก็เสียงในนี้มันบันทึกไว้อยู่แค่นิดเดียวเองนะฮะ แล้วก็การใส่เหรียญเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เห็นชัดนะฮะ เนี่ย จริงๆมันมีแสงนะ แต่ว่า เวลาใส่เหรียญเข้าไปมันไม่เห็น หรือมันก็ต้องไปลองเล่นตอนกลางคืนดูนะว่ามันมีมันมีอะไรเห็นหรือเปล่า <coughs> แต่ถ้าถามผมนะ มันก็ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะสำหรับลูกเล่นของ บันไดเมื่อ ห้าปีที่แล้ว มันก็เหมือนแบบเหมือน ดี เอ็กซ์ รุ่นถูกๆให้เด็กเล่นอะ สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าก็จะเป็นเหรียญนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าเนื้อเรื่องมันได้ทำภาคสองต่อเนี่ย ซึ่งมันมี comic ต่อนะฮะ ไอ้ Power Ranger ของ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันมี comic ที่มีชื่อว่า Aftermath ต่อ ก็ได้เล่าเนื้อหาเติมมาอีกนิดหน่อยไปเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเศษซากที่เหลืออยู่ของเหล่าสมุนของลิต้านะฮะ ไว้ว่างๆจะทำสรุป comic ให้อ่านแล้วกันนะครับ ซึ่งถามว่าเนื้อหามัน แต่ถามว่าเนื้อหามันอะ สำคัญพอจะทำภาคสองต่อไหมบอกเลยนะฮะ ไม่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาแบบ ขยายเล่าไปแค่นิดๆหน่อยๆเองนะครับผม เสียดายที่ไม่ได้ดูเนื้อหาว่าภาคสองเขาจะเล่ายังไง ทั้งๆที่ทิ้งปมของตัว อ่า Green Ranger เอาไว้แท้ๆนะฮะ เหรียญเนี่ยก็จะแบบ นี่มันผมชอบนะ ถึงมันจะไม่มีอะไรก็เถอะแต่ว่ามันมีความแบบ เนี่ยมันจะมีพวกสัญลักษณ์อะไรที่แบบคลื่น ให้มันดูแบบไม่ใช่ของที่อยู่บนโลกใบนี้ ก็ตามเรื่องนะมันมาจากต่างดาวอะเนาะถ้าถามผมผมว่ามันคล้ายๆกับพวก สัญลักษณ์ในใน ซี โอ Ranger ด้วยซ้ำนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ กับการรีวิว Power Morpher ของ Power Ranger สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ไม่ได้คุ้มค่าอะไรมาก แต่ว่าผมก็ไม่ได้มาแพงหรอก พอดีผมซื้อมาในกลุ่มที่เขาเปิดประมูลนะฮะ แล้วก็ ราคามันอยู่ ผมเปิด ผมปิดไปประมาณ หนึ่งพัน บาทอ่ะ มันก็ ลูกเล่นประมาณนี้ก็ก็โอเคนะฮะ ถือว่าเป็นการซื้อความทรงจำ ใน Power Ranger ที่อุตส่าห์มีการรีเมคออกมา ถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จก็ตามนะครับ เนื้อหาของคลิปรีวิวเนี่ยก็จะจบอยู่ประมาณเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ย แล้วก็ อยากให้ผม ซื้อไอ อุปกรณ์แปลงร่างของใครมารีวิวเนี่ยก็ก็แจ้งได้นะ ผมก็มีแผนจะซื้อ ของที่เคยออกมาแล้วอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอยากได้ตัวของ Dragon Dagger ของอ่า Mighty Morphin Green Ranger หรือของ คุณ เจสันเดวิดแฟรงค์ที่ว่าท่านเขาเสียไปนะฮะ ก็อยากจะได้เก็บมาไว้เป็นความทรงจำเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าทาง Hasbro เนี่ยจะมีการ reproduct ออกมาหรือเปล่า เพราะว่า มันขายนานแล้ว แล้วก็หาซื้อยากพอควรนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสซื้อก็ ก็จะซื้อมานะครับ เนื้อหาก็น่าจะจบแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับอ่ะเห็นกล่องข้างหลังไหมฮะกล่องข้างหลังเนี่ยก็เป็น Power Ranger แน่นๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบลงแล้วนะฮะรอดูได้นะฮะกล่องข้างหลังเนี่ยเบิ่มๆเลยนะฮะ